มีใครบางคนเคยกล่าวไว้ว่าตำนานเทพพระอาทิตย์นิกะนักรบผู้ปลดปล่อยทาสและคอยสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนทั้งหลายเป็นตำนานที่มีอยู่จริงบนโลกของวันพีซมาดูกันว่าจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนิกะให้เราได้รู้กันบ้าง
เอกน้อยเด้อสู
ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ห่างหายมานานมากๆเลยสำหรับข้อมูลตัวละครในช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลของเทพพระอาทิตย์นิกะมีตำนานมาช้านานว่านิกะนั้นได้รับการบูชามาตั้งแต่สมัยโบราณโดยเหล่าทาสที่เชื่อกันว่าในสักวันเทพพระอาทิตย์นิกะจะมาเพื่อปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ทรมานแต่ถึงอย่างนั้นพวกทาสเหล่านั้นก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงของนิกะเลยสักครั้งซึ่งมันเป็นตำนานที่สร้างความหวังให้กับพวกเขาเหล่านั้นแต่แล้วล่าสุดในปัจจุบันนั้นจากข้อมูลในมังงะตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ เรื่องราวบางส่วนของเทพพระอาทิตย์นิกะก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาเงียบๆโดยการพูดคุยของพวกห้าผู้เฒ่าว่าจริงๆแล้วผลยางโกมุโกมุของลูฟี่นั่นไม่ใช่ชื่อที่แท้จริงของมันแต่จริงๆแล้วพลังผลปีศาจของลูฟี่คือผลฮิโตฮิโตะผลมนุษย์สายโซอนสายพันธุ์สัตว์มายาโมเดลนิกะซึ่งเป็นผลปีศาจที่รัฐบาลโลกนั้นต้องการที่จะได้มาครอบครองมากที่สุดตลอด แปดร้อย ปีที่ผ่านมาแต่ก็ไม่เคยได้มันมาครอบครองเลยสักครั้งและพวกห้าผู้เฒ่านี่ก็ยังพูดถึงอีกว่าผลปีศาจสายโซอนนั้นเป็นผลปีศาจที่มีจิตใจเป็นของตัวเองแต่เท่าที่ฟังๆดูนะครับก็มีเหตุผลอยู่พอสมควรเพราะว่าสายโซอนนี่เป็นสายสัตว์คือการได้รับพลังของสัตว์นี่ครับมาครอบครองก็ไม่แปลกสักเท่าไหร่ที่พลังผลสัตว์พวกนั้นนี่ครับมันจะมีจิตใจเป็นของตัวเองและเมื่อ สิบสอง ปีก่อนพวกรัฐบาลโลกนี่ก็ตามหาผลนิกะจนเจอแต่ทว่าก่อนหน้านี้นะครับพวกรัฐบาลโลกนี่ก็ทำการโกหกคนทั้งโลกไว้อยู่แล้วโดยการเปลี่ยนชื่อผลนิกะนี่เป็นผลยางโกมุโกมุเป็นผลปีศาจสายพารามิเซียก็เลยส่งมือดีอย่างฮูฮูนะครับไปเอาผลโกมุโกมุมาซึ่งในตอนนั้นฮูฮูนี่เป็นสมาชิกของหน่วย ซี พี ไนน์ แต่สุดท้ายนะครับภารกิจนี้ก็ล้มเหลวเพราะว่าผลยางโกมุโกมุนั้นถูกแย่งชิงไปโดยกลุ่มโจรสลัดผมแดง ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฮูฮูนั้นจะรับมือกับพวกกลุ่มผมแดงได้แล้วหลังจากนั้นผลโกมุโกมุนี่ก็ถูกกินลงไปโดยลูฟี่นั่นเองในตอนที่กลุ่มผมแดงนั้นไปที่เกาะดาวทะเลอีสต์บลูก็ได้เจอกับลูฟี่ในสมัยเด็กที่อยู่ที่นั่นส่วนฮูฮูนี่ก็ถูกลงโทษเพราะว่าทำภารกิจล้มเหลวก็เลยถูกสั่งขังซึ่งในตอนที่อยู่ในคุกนี่ก็มีผู้คุมนี่มาเล่าเรื่องเทพพระอาทิตย์นิกะให้ฮูฮูฟังจนฮูฮูนะครับมีความหวังแล้วหลังจากนั้นผู้คุมคนนั้นนะครับก็หายไปเลยเหมือนกับถูกสั่งเก็บยังไงอย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นนะครับฮูฮูนี่ก็หนีแหกคุกออกมาและไปอยู่กับไคโดนั่นเองกลับมาที่พลังของผลนิกะต่อซึ่งมันเป็นพลังที่จะทำให้เจ้าของนะครับมีคุณสมบัติเหมือนกับยาง แล้วก็ใช้พลังได้แบบที่ผู้ใช้นี่นึกคิดอยากจะใช้แบบไหนก็สามารถทำได้แบบที่ต้องการ ซึ่งการตื่นของผลนิกะนะครับจะทำให้ผู้ใช้นี่มีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น มีความเป็นอิสระในการใช้พลัง เป็นผลปีศาจที่ได้ขึ้นชื่อว่ากวนประสาทที่สุดในโลกใบนี้ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าปัจจุบันผลปีศาจของลูฟี่นะครับมันได้ตื่นขึ้นมาแล้ว โดยลูฟี่นะเรียกมันว่าเกียร์ห้าสภาพการตื่นของผลปีศาจมันทำให้บุคลิกของลูฟี่นี่เปลี่ยนไปจากเดิม ทั้งดวงตาคิ้วสีผม และเสื้อผ้าที่เปลี่ยนเป็นสีขาวสว่าง และบุคลิกที่ร่าเริง หัวเราะแทบที่จะตลอดเวลาเลย เหมือนกับว่ากำลังสนุกสนานกับการต่อสู้อะไรอย่างนี้ครับผม ซึ่งแม้แต่ไคโดนี่ก็ยังตกใจกับความอิสระในการใช้พลังของลูฟี่ โดยการอยู่ในสภาพการตื่นของผลปีศาจนี่มันจะทำให้มีเสียงหัวใจที่เต้นดังมากๆ เหมือนกับกลองออกมาด้วย แล้วก็เสียงหัวใจเต้นที่ดังเหมือนกับกลองนี่แหละ ที่ทำให้ช้างยักษ์อายุนับพันปีอย่างสุนิชานั้นเรียกมันว่าเสียงกลองแห่งการปลดปล่อย และสุนิชานะครับก็ยังพูดอีกว่า เขากลับมาแล้วจอยบอย ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเมื่อครั้งอดีตจอยบอยก็เคยครอบครองพลังจากผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะเช่นกันกับลูฟี่ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับ เพราะยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยที่ชัดเจนนั่นเอง สิ่งที่ลูฟี่ใช้ในการตื่นของผลนิกะให้เห็นแล้วก็คือลูฟี่นะครับมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมาก สามารถดึงไคโดที่อยู่ในร่างมังกรนะครับกลับขึ้นมายังดาดฟ้าได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวแบบสบายๆเลย และลูฟี่นี่ยังสามารถขยายทุกส่วนของร่างกายได้แบบอิสระ แม้กระทั่งขยายร่างให้เป็นคนยักษ์ทั้งตัวนะครับก็ยังสามารถทำได้ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ พลังนิกะนี่ยังสามารถเปลี่ยนสิ่งรอบข้างให้กลายเป็นยางเหมือนกับการตื่นของสายพารามิเซียได้ด้วย โดยลูฟี่นะครับได้ใช้มันโดยการเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นยาง แล้วยกพื้นนั้นสะท้อนโบโลเบสของไคโดนั้นกลับไป แม้แต่การวิ่งบนอากาศนะครับก็ยังสามารถทำได้ด้วย แถมก็ยังเปลี่ยนรูปร่างไปตามอาวุธที่ถูกโจมตีได้ด้วย คือถูกกระบองของไคโดฟาดหัวนะครับก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นเหมือนกับกระบองของไคโดนั่นเองฟาดจนหัวยุบหัวบุบนะครับก็ยังสามารถกลับคืนสภาพเดิมได้ แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือสามารถจับสายฟ้านะครับมาเป็นอาวุธโจมตีได้มันอะไรจะปานนั้นสำหรับพลังที่โชว์ให้เห็นนะครับก็จะมีประมาณนี้ส่วนในเนื้อเรื่องก็จะมีการพูดถึงเทพพระอาทิตย์อยู่เหมือนกัน ตั้งแต่ต้นเรื่องในมังงะตอนที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ก็มีเผ่าแชนเดียนี่เมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อน ในตอนนั้นนี่พวกเขาเอาลูกสาวนี่ไปบูชายัญให้แก่งูยักษ์เทพคาชิ แล้วก็มีการกล่าวถึงเทพพระอาทิตย์ว่าให้ช่วยปกป้องหมู่บ้านด้วย แต่สุดท้ายนะครับเทพคาชินั้นก็ถูกโนบังโนแลนนั้นตัดหัวจนขาด แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะใช่เทพพระอาทิตย์นิกะหรือเปล่า เพราะว่ามีการกล่าวถึงเทพแห่งฝนเทพแห่งป่าเทพแห่งปัตตภีด้วย ส่วนอีกเรื่องที่เอาพระอาทิตย์นะครับมาเกี่ยวข้องก็คือฟิชเชอร์ไทเกอร์ผู้ปลดปล่อยทาสจากชาวมังกรฟ้าอีกคน หลังจากที่ปลดปล่อยทาสนะครับฟิชเชอร์ไทเกอร์นั้นก็ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์ขึ้นมาซึ่งไม่รู้ว่าฟิชเชอร์ไทเกอร์นะครับไปรู้เรื่องของเทพนิกะหรือเปล่าในตอนที่ถูกจับเป็นทาสนั่นเองส่วนเรื่องเทพพระอาทิตย์ในโลกจริงๆของเรานะครับก็มีให้รู้จักอยู่เหมือนกันจากหนังอินเดียจากหนังไทยบางเรื่องนะครับก็มีอยู่เหมือนกันสำหรับเทพพระอาทิตย์ส่วนนิกะในวิกิพีเดียนะครับก็มีอยู่เหมือนกันว่ากันว่านิกะนี่เป็นอีกชื่อหนึ่งของไนกี้เทพธิดาแห่งชัยชนะของกรีกซึ่งมีความสามารถรอบด้านโดยในวรรณคดีกรีกไนกี้นั้นถูกพูดถึงว่าเป็นสหายของเทพเจ้าซุสแต่จนถึงตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเทพพระอาทิตย์นิกะสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายังเป็นข้อมูลใหม่อยู่เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะมีน้อยมาก ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมน่าจะมีข้อมูลอะไรที่อัปเดตมากกว่านี้แน่ๆเพราะว่านี่ก็เป็นมุมมองของพวกห้าผู้เฒ่าที่นั่งคุยกันนะครับผมคือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกแต่ว่าอาจารย์โอดะตัดฉากนี้มาให้ดูแบบเออให้รู้เรื่องนะครับผมให้รู้ข้อมูลก็เลยทำให้รู้ว่าผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่นั้นมีชื่อว่าผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะนั่นเองเป็นสายโซอนส่วนคนทั่วไปในเรื่องวันพีซนะครับก็ยังเข้าใจว่าเป็นผลยางโกมุโกมุอยู่เพราะว่ามันมีตำราหนังสือเกี่ยวกับผลปีศาจนะครับบันทึกไว้เลยว่าเป็นผลยางโกมุโกมุก็เลยทำให้คนทั่วโลกส่วนใหญ่ที่ศึกษาหาข้อมูลนะครับก็จะเข้าใจไปว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นก็คือผลยางแม้แต่ตัวลูฟี่เองนะครับก็ยังไม่รู้ว่าผลปีศาจของตัวเองนั้นมีชื่อที่แท้จริงว่าโมเดลนิกะนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ